เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะผมอยู่กับผมลาลาสตอเช่ผมวันนี้อยู่เกม Infestation Survival อีกแล้วนะครับ <laughs> ก็เห็นขอมากันนักนะครับ ว่าอยากให้มี part ห้าโอเคเราก็มาจัด part ห้ากันนะครับ ผมว่าไอ้ part สี่อะ part ที่แล้วอะที่ผมมาเมืองเนี้ยฟันตี้ปินรีสอร์ททาวน์เนี่ยผมว่าผมยังฟาร์มไม่ครบอะแบบว่ายังยังไม่ค่อยเต็มอะแบบว่าผมรีบฟาร์มไปมั้ง part ที่แล้วอะก็ดูแบบเหมือนเหมือนว่า ไม่ค่อยเต็มที่พื้นที่นะครับก็คือแบบไม่ทั่วถึงไงแบบว่าอาจจะลืมเก็บของอะไรมั่งนะครับโอเคเราก็จะมาฟาร์มใหม่กันนะครับ ตัวเก่าของผมตัวเดิมเนี่ยตัวที่ผมเล่นไปใน part สี่นะครับ โอเควันนี้เราจะมาฟาร์มอีกรอบนะครับที่เมืองนี้ เพื่ออะไรตกหล่นไปนะครับก็ part ที่แล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรมากเท่าไหร่นะครับแค่ฟาร์มผ่านๆไปนะครับ แต่ part นี้เราจะเอาจริงนะครับกันในแบบแบบว่าถ้าเกิดเนี่ยอย่างของอย่างเงี้ยเราก็จะตรวจดูนะครับ มีหมวก ดูแบบแป๊บแม่งใส่เป็นหมวกแล้วนี่ เออ flare gun นี่เป็นปืนล่อผีครับไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมนะเปลืองพื้นที่เปล่าๆนะ อ่าเชี่ย อืมมานี้ไม่แล้วมั่งเราก็จะฟาร์มแบบให้แบบครบถ้วนเลยดีกว่า วันนี้ไม่รู้จักไม่เก็บไอ้พวกของ craft เนี่ยผม craft ไม่เป็นนะครับ กระป๋องเปล่า ไอ้พวกของ craft เนี่ยผม craft ไม่เป็นนะก็แต่พอเล่นกับเพื่อนนี่ผมก็สามารถ craft กับเพื่อนได้แต่เล่นคนเดียวผม craft ไม่เป็นไง เออไม่รู้จะเก็บไปทำไมนะ ไอ้พวกนี้มันจะลุกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมันลุกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โตอ่าลุกเว้ย เออช่างมันนะครับ เราจะฟาร์มแบบว่า ทั่วเลยแบบ ที่ไหนมีทางเราไปที่นั่นนะครับ อะไรของมันวะจะเดินอ้อมทำไมวะ อันนี้ไม่เอาของฟาดเราดีสุดแล้วอ้าวอะไรของมันเนี่ย โอ้ยจะฟาร์มจะดูของให้ทั่วนะ part นี้ part ที่แล้วเห็นมีแต่คนบอกว่าทำไมตรงนู้นไม่เก็บทำไมตรงนี้ไม่เก็บ ถ้าใครอยากบอกผมว่าของ item ชิ้นนี้ก็บอกได้นะว่ามันคืออะไร ซึ่งจะไปพระคุณมากเลยเพราะว่าผมไม่รู้นะครับ เข้ามาหนู เนี่ยแป๊บเดียวตายนะครับโอ้ไอเทมเราโหด อืมกระโดดหน่อยเชี่ยไม่ข้าม ฟาร์มเลือดทั่วใครที่อยากได้เกมนี้ก็ นี่ก่อนเลยนะครับ ขายเกมแท้ราคาถูก Steam Origin นะครับผม KEYTRUE นั่นเอง ไปซื้อเกมนี้กันได้ที่ KEYTRUE ทำไมที่ นี่มันไม่มีของเลย เอาทั่วๆนะ part นี้ เราจะฟาร์มแบบว่า เรื่อยๆนะไม่ไม่เร่ง เพราะเราเวลาเยอะอยู่แล้ววันนี้ เข้ามาเดโน อืมเข้ามาเปิดก่อนด้วยเปิดก่อนได้เปรียบ ให้สองให้สองอย่ามากดสองกูสู้ไม่ได้มา หน้าเหมือนเลยนี่เลยไอ้ผีผีที่มันตัดนิ้วในเอาลาดอะ <laughs> เมื่อกี้นะมันเหมือนอ้าวซุ่มซุ่มมีซุ่ม อ้าวมึงจ็อกกิ้งตอนเช้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมาข้างหลังมาข้างหลังเห็นไหมไอ้พวกนี้ชอบซ้อน เฉอ อ้าว เดี๋ยวนี้ฆ่าผีแล้ว drop ของด้วย ตอนแรกผมเห็น drop แต่ยานะครับแม่งมาสองวันเดี๋ยวต้อง รอมาทีตัวนะครับ อะไรอะไรอะไรเออผมมีมี item ชิ้นนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมไม่กลัวผีว่ะนะ เคเจอกระเป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน อะไรเสียงอะไร มากระหน่ำไม้หมดเลยมาไม่กลัวแล้วพาเนี้ยผีพงผีอะไรซอมบงซอมบี้อะไรฮึ อ่าใครจะดึงมาอีกอะ ไม่ใช่จะดึงโอ้ยนี่มันไอ้นี่นี่หว่า เป็นรู้สึกเป็นปืนนะครับ เดี๋ยว กระเป๋าหมีที่เราใช้อยู่นี่ก็มีของแค่นี้เดี๋ยวเราจะลองใช้นี่อันเอ้าจะ drop ทำไมกดผิดนะครับ เดี๋ยว เช็คก่อน โอเคโอ้ใส่ได้เยอะกว่ากระเป๋าหมีนะครับแรมแรม นี่กูจะไปแคมป์ไฟที่ไหนวะเนี่ย <laughs> อย่างกับคนมาเดินป่านะครับ อะไรอะไร กระป๋องกระขวดเปล่านะครับ อืม อ้าวเมื่อกี้กระตุกนิดหน่อยขออภัย กันด้วยนั้น อ้าววอนไงวอนอยู่ดีๆไม่ชอบหาเรื่องใส่ตัวเอ้าติดอะไรวะ อือจิ้มหน้าเด็ จิ้มหน้าเดี๋ยวจิ้มหน้า กระเป๋าหมีเมียวเรามีนี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเผื่อมาข้างหลัง นี่ไงโขยมา บังอาจบังอาจบังอาจ ตอนนี้หิวน้ำว่ะ หิวน้ำมากนะครับตอนนี้ อะไรวะเนี่ย ammo box กล่องกระสุนเนาะ แย่ละเหมือนพานี้จะหิวน้ำตาย <laughs> เริ่มมีลางนะ ลางร้ายดิ เอ้ยฟาร์มเรื่อยๆ อะไรอ่ะ อืมไม่มีน้ำเลยเว้ยนี่อะไร ไม่รู้จักว่ะไม่รู้จักไม่เก็บเช่นเคยอันนี้อะไรวะเนี่ย แบนเดดรู้จักอยู่ เดี๋ยวดูว่ามีน้ำไหม ไม่มีน้ำเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันมันวิ่งมา โอ้วิ่งมาแค่เนี้ย โอ้ไปขึ้นชั้นหนึ่ง หวังว่าคงมีน้ำ นี่ไง นี่ไงแหลมกินเลย น้ำผลไม้ โอ้โหแม่งขึ้นอย่างเยอะเลยหลอดน้ำ แหลมแหลมนะครับ เห็นปะ part ที่แล้วคงไม่ได้ฟาร์มขนาดนี้หรอก part ที่แล้วนี่ผมก็มีธุระนะครับต้องรีบรีบฟาร์มเอ้ยนี่มัน นี่มันนี่นี่หว่า เอส เค Evo สาม เนี่ยครับเดี๋ยวถ้าผมเก็บของเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะบุกไปทำสงครามที่เซิร์ฟอื่นนะครับ เซิร์ฟที่มีคนเยอะๆนะครับผม เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟฟาร์มนั่นแหละเป็นเซิร์ฟลับนะครับที่ไม่ค่อยมีใครเล่นผมก็เลยมาฟาร์มเฉยๆเพื่อเตรียมของไปบู๊กับพวกเซิร์ฟสงครามนั่นเองวันนี้หาแล้วไม่มีอะไร อืมว่าไง ไม่มีอะไรมาก ฟาร์มของเล่นๆแค่นี้แหละตรงนี้ก็ออกได้เลย อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอะไรของมันอ๋อมันจะมันเป็นคนดีนะมันไม่เดินออกหน้าต่างมันเดินออกประตูเป็นไง นี่ไม่เหมือนผมเลยผมเดินออกหน้าต่าง ไม่มีเลยมากพานนี้ ปล่อยมึงตามมาตามได้ก็ตามนะครับเฮ้ยเฮ้ยเอ้ามันเด้งมันเด้งมันเด้ง เมื่อกี้กูเดินเหยียบมันเลยอ่ะ อืม นี่มีเลยมากยังไงยังไงเอาโหดูแม่งเดิน ถ้ามึงจะวิ่งอย่างนั้นนะ อ้าวไอ้นั่นเป็นลมแดดล้มไปแล้ว เออเป็นลมแดดครับอนาคอนด้ามีสูตรนัด ใช้ไม่เอาใช้ เอ็ม พี เจ็ด โอเค เข้าเข้านี่ก่อน ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะมีทางเข้าอีกที่หนึ่ง นี่ มันคืออะไร ไม่รู้จัก flashlight ไม่เอา เราจะไม่ ผมจะไม่ cast ตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าภาพมันมืดมาก แล้วท่านผู้ชมนี่คงต้องดูไม่ไหวถึงปรับภาพสว่างมันก็ยังมืดอยู่แล้ว ผมจะไม่ cast ตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะฉะนั้นจะไม่มีไฟฉายแน่นอน อืม หมีไม่เอา หมีน้อยไม่เอา เดี๋ยวทิ้งกระเป๋าก่อน จะได้ทำให้เราใส่ของได้เยอะขึ้นนะครับ อืม นี้มีอะไรมั่ง โอ้ น้ำอ่ะ น้ำมันก็นี่ไง เอเค อันนี้น่าจะเป็นอาหาร เดี๋ยวลองกินก่อน นะครับ เป็นอาหารแน่นอน นี่อะไร แบะอาหารนะครับ นี่รู้จักอยู่ แต่ของมันเริ่มเต็มแล้วว่ะ นะครับ ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร เราก็ฟาร์มเรื่อยๆแล้วกัน โอเค ไปตรงนั้นเลย คราวนี้จะฟาร์มให้ทั้งเมืองเลย เอาไงพวก ยืนรอใครอยู่ฮะ อืมหน้าอย่างกับณเดชน์นะครับ ณเดชน์กะปิไหมจ๊ะ <laughs> อืม ว่าไงพวก ฮะ อ้าว โอ้โห นี่เป็นพิตตี้นี่หว่า รอล้างรถนะครับ มันอยู่ในเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรสู้อาวุธระยะประชิดที่ซ่อมได้หรอกนะครับ ซ่อมยักษ์มหาปลัยนั่นเอง ตรงนี้เข้าไม่ได้งั้น งั้นข้ามฝั่ง นี่รู้สึกจะเป็นชายแดนเมืองแล้วล่ะนะครับ เมื่อกี้ตกใจนึกว่ามีคนอยู่บนหลังคา ว่าไงพี่ พี่ดำไข่ดากหึ ผมว่าไงไอ้น้องรอใครอยู่ฮะ เอ้ยไม่รู้จักเก็บทำไม มันต้องมีคนเข้ามาแน่นอน จ้าเอ๋จ้า ไอ้เชี่ยโดน เดี๋ยวกินยาแป๊บ โดนไปหลาย damage เหมือนกัน อืมในการในการไงละ ยาเราก็เยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว นะครับ เรื่อยๆ part นี้ เอาอะไร มาดิ มา อืม นี่ตรงนี้ยาเยอะ เป็นรถพยาบาลนะครับ แบนเดจ มีอันเดียวเว้ย มีไหมเนี่ย แบนเดจ นี่อะไร แบนเดจ แรม มีแค่นี้นะครับ มีรถคันละอันเลยเว้ย โอเค เรื่อยๆ เอ้ย ของเต็มเหรอวะ เดี๋ยว กินน้ำเลย อืม แค่นี้แหละ โอ้โห นี่มันคลัง ดูเหมือนที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ น่าจะใช่มั้ง ใช่ เนี่ยแหละโรงพยาบาล โรงพยาบาลร้างนะครับ ใคร ใครมันถอนหายใจแล้ววิ่งมา มาเด้หนู มาเด้ ให้สอง ให้สอง โอ้ย มึงจะมาเกินสอง กูก็ยังสู้ได้ โอ้ยเหี้ย แม่งแรงจริงวะ อืม เฮ้ยเฮ้ย อะไร นั่นว่าแล้ว มาทีหลัง กินยาแป๊บ รู้สึกว่าพานี้นี่ผมจะแบบว่า เปลืองตัวครับ เรียกว่าอะไรเปลืองตัว แบบว่า เห็น part อื่นๆผมไม่ค่อยบู๊ part นี้ผมบู๊นะครับ เฮ้ย อืม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอ้คุณผู้ชมยังจำตรงนี้ได้ไหม ที่ผมโดนลมตีสามคน สามตัวนะครับ จริงๆยาแม่งเยอะว่ะ กินอีกอันจะได้หายห่วงนะครับ แบนเดดแม่งเพิ่มน้อย แต่ก็ ก็เยอะไง เพิ่มน้อยเลยมีเยอะ ตรงนี้รู้จะน่าจะเป็นโรงพักนะครับ ตายแล้ว เราจะไปตึกใหญ่นั่นดีกว่า โอ้โห กี่ทางวะเนี่ย กูเป็นโมบ้าเลยมาทีเดียวสามทาง เมื่อกี้นึกว่าผมเล่น L อยู่นะครับ แม่งมาสามทาง ตายดิตาย แทงหัวแทงหัว เอ้ย มาเข้าตึกใหญ่ๆกันดีกว่า คราวที่แล้วก็ตึกนี้ก็เข้าไปแล้วล่ะ ฟาร์มช่วงฟาร์มคร่าวๆนะ ไม่ได้ฟาร์มแบบจริงจัง อันนี้แหละฟาร์มแบบจริงจังแน่ โอ้ยตกใจ เออ อืม มีเหล็กไหม ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี ไอ้นี่ตัวเดียวทำอะไรผมไม่ได้หรอก แต่ก็อย่าประมาทดีกว่านะครับ นี่ปืนอะไรวะ คุกเล่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ก่อน โอ้โห หน้ามันช่างหล่อมาก คุกเกอร์ผมก็มีอยู่กระบอกหนึ่งอะ เดี๋ยว ห้านัด ไม่เก็บแล้วกันนะ เพราะมีอยู่ห้านัด ขึ้นได้ขึ้นมาเซ่ อะไรวะเนี่ย เอ เค เจ็ดสี่ อ้าว ชิบหาย เต็มแล้วไง ไม่เป็นไร เดี๋ยว โหกระเป๋ามันจุได้แค่นี้แล้วล่ะนะ กระเป๋ามันคงจุได้เท่านี้แหละครับท่านผู้ชม แบนเดดอะไรแหลม เดี๋ยวดูกันที่ก่อน โอเค มา ก็ part นี้ก็ ขอนี่กันเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะตัดไปตรง safe zone นะครับ โอเค ก็ไว้เจอกัน part หน้าผม part นี้ก็มันจุของได้เท่านี้จริงๆนะ ถ้าเกิดมันจุได้มากกว่านี้ผมก็จะฟาร์มมากกว่านี้แล้วล่ะ แต่ของมันจุได้เท่านี้นะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันที่กระเป๋ามันจุได้แค่นี้จริงๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปตรง safe zone เลย สวัสดีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึง safe zone เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ผมก็จะมาฝากปืนนะไว้ที่นี่นะครับ เนื่องจากกระเป๋าเออ ได้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า part ที่แล้วนี่เราไม่ค่อยได้ฟาร์มเยอะกันเท่าไหร่นะ ผมก็เลยฟาดให้ ซะเรียบเลยนะ ใน part นี้ รู้สึกว่าห้องนี้นะ จะเป็นห้องฝากของกับนาย มันชื่ออะไรวะ อ่านไม่ออกอะ ไม่รู้อะ อืม ไอ้นี่แหละ โอเค ผมก็ เอาปืนใส่หมดเลย นะ ก็ว่าเดี๋ยวจะได้ไปทำสงคราม part อื่น จะได้เอาปืนที่ใส่เนี่ยไป แหลมไหมล่ะ เอายาด้วย ยาใส่มั้ง โอเค เย้อ่า อืม ใส่หมดเลย โอเค ตัวนี้ก็โล่งเรียบร้อยแล้วนะ ขอต่ออีกทีล้อเล่น โอเค ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ไม่มีของอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราก็จะมาฟาร์มกันใหม่นะผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ใครที่อยากดู part ต่อไปก็ กดติดตามนะครับ หรือว่ามาให้กำลังใจทาง Facebook ผมก็ได้นะครับ add มาได้ผมอยู่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ